สวัสดีเจ้า
สวัสดีครับ
เจ้าวันนี้เฮากลับมาพบกันเหมือนเดิมนะเจ้ากับช่องน้องอีทน้องกบคนตัว
น้อยๆนะครับ
น้อยๆเจ้า เจ้าวันนี้น้องกบก็ทำเมนูแกงอ่อมจี้นเจ้าแต่เจ้าไปกาแล้วเจ้าเห็นจี้นมันเหมาะเจ้าก็เลยว่าเออมาเนี่ยแกงอ่อมดีกว่าเจ้าอืม อืม
โรยผมหอมป้อมมะเมาะนะครับผม
เนี่ยนะเนาะ
ก่อนจะไปกินกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้เราสองคนได้ทำคลิปต่อๆไปนะครับผม
อืม
ไปหาข้าวหาปลามากินด้วยกันครับผม
อืม
โอ้โหนี่ลมโอ้โหผม
อืม ห่อนกะ
เอาเขาเยอะ
โอ้โห
อืม อาจจะเหมาะมันไหนเนี่ยเตือนเนาะ
อืม อืม
อืม เนาะครับ อันนี้น้องกบเป็นคนแย่นะครับเนี่ย อืม
อืม
เหมาะนะ เป็นแกงอ่อมจิ้นแกงอ่อมเนื้อเนี่ยนะครับผม
จิ้นงัวเอาจิ้นงัวจิ้นควายนะเจ้า อืมบอกของความร้อย
หอมป้อมนี่มันหอมเนาะ
อืม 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 ครบใบมะกรูดจัดเหมาะ
แกงอ่อมนี่ก็เอาอย่างมาแกงก็ได้นะครับผม ไก่กะหมูกะไอ้ครับเหมาะครับผม แต่มันถึงเหมาะต่อเนื้อเนาะกินไส้อย่างนี้ครับ
แต่อ่อมไก่มันจะเสริมขี้มินเข้ามานะ
อืมแต่อ่อมหมูนี่ก็เหมือนกันเลยนะ
อืม
ใช่เพิ่งว่ะ
ถ้าอ่อมหมูกับลวกค้างแล้วจะใครลงหัน
คือข้าวหลามกำไยครับ
อืมอืมเหมาะ
กินไปเปื่อยๆนะครับผม น้ำนัวๆนะมีเค็มมีเผ็ดนิดๆครับผมเหมาะนะ
อื้อหือ บรรยากาศวันนี้ก็เหมือนฝนจะตกนะ
อืมอึมครึมอึมครึมเนาะ
อืม
ส่วนนี้อากาศร้อนเอาขนาดครับผม คำว่า
สงกรานต์ก็ผ่านไปแล้วนะเจ้า ต่อไปเราก็จะมาเข้าสู่งานวันไหล บ่รู้ว่า จังหวัดแต่ละจังหวัดนี่จะมีวันไหล วันไหนอะไรไงเนาะเจ้า ลำปางเพิ่งผ่านมาตะวาเจ้า ลำปางเขามี สิบเจ็ด สิบแปดก่อ หรือสิบแปด สิบเก้าก่อ
สิบสิบแปดสิบเก้า
อืมอืม บ่รู้ที่อื่นเปิ้นมีวันไหนกันพ่องเนาะเจ้า
ที่อื่นเมื่อไหร่สงกรานต์จะได้ก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับผม
อือหือ
หรือว่าบางคนไหลอยู่ที่บ้านก็ได้นะครับผม
อืม อืม กินกับจีนนี่มันถึงล้ำเนาะ
จีนมันถึงเหมาะครับผม
อืมลมเย็น
ผมก็รู้ปึ้งนิดเดียว
เส้นเหงื่อก่อนบอกเพราะว่า อือหือ
มันไม่ชัวร์
อืม
เอาครับครับ
น้ำเกิงต่อมเจ้าเจ้า ไอ้เปิ่นกำยายเฮาในกำตะเอียะ
กำข้าวผมนี่แปลงกับข้าวน้องกบได้สามกำนะครับ
อืม อืม อืมหอมบ่ม
แต่น้ำต้มนี่เหมาะขนาดครับผม
อืม ตับ เหมาะ
หอมป้อมนักๆนี่แหมเหมาะแต่นะครับนะตามอิ่มได้ไปหมดเลยหอมป้อม
อืม อืม ตับเจ้าตับ อืมกะ
ไปละเข้าไปละ เอาเข้ามา
อื
เอาเข้ามา
มหน่อย
อืม อีกอะเหมาะขนาดเลย
อืม อืม
ห่อน ลมโกกมากำก็เย็นในกำนะครับผม อันที่เป็นไข่นะเหมาะเนาะ
อืม
ที่เป็นไข่อะ
อุ๊ย กินใส่แบบติดมัน กำนึงเจ้า ครับ
เอาละ แดดเริ่มออกแล้วครับผม ตะกี้บดบด
อืม
นี่แดดเริ่มออกแล้วครับ พอยัง
เหมาะ เจ้า อืม
พอยัง
เหมาะ
พอยัง โอเคครับผมคลิปนี้ก็มีอย่างนะครับเนาะผิดพลาดประการใดก็ขออภัยกันเหมือนเดิมนะครับวันนี้มากิน แกงอ่อมจี้นจิ้นควายนะครับผมเหมาะครับผม เมื่อไหนได้ยินเนี่ยเตือก็ล้ำครับผม แล้วก็ คลิปหน้าเขาจะกินอย่างก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องอีทกบพ้นตัว
น
น้อยๆด้วยนะครับผม
้อยๆตัวนะเจ้า
เพื่อเป็นกำลังใจให้เขาสองคนได้ทำคลิปต่อไปนะครับผมวันนี้เขาสองคนก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีเจ้า